จะการน้ำไม่ได้เพราะว่าต้องพ้น
ตอนนี้ เวลา2 ทุ่มกว่าครับคุณผู้ชม
ไปมาไป
2 ทุ่มกว่าทีมงานพี่ประทีปแล้วก็ ทรงวุฒิครับทรงวุฒิ ทีมงาน คนมาพอดีครับถึง จากดูจาก GPS แล้วตอนนี้ถึง ดูจาก GPS แล้วถึงไหนแล้วนะครับ พี่วุฒิ ดู GPS แล้วถึงไหนแล้ว พี่เทพเคลียร์ปูนเลยเคลียร์ปูนเก็บเลย เคลียร์ของ พี่เชฟ เอาปูนขึ้นรถเลย ฝนอยู่ด่านคุณทอดอีก40 โล
มาถึงกลางต้นแล้ว
ครับครับดู GPS ปูนนี้เดี๋ยวใส่ไมคโครยกขึ้นเหรอ พี่เชฟเอาปูนไปเก็บหน่อย ไปเสร็จแล้ว นี่ศาลปกครองครับศาลปกครอง นครราชสีมา คุณทรงวุฒิ พี่เอา control งานที่สุดท้าย พี่บอกลูกน้องยกปูนขึ้นรถเลยพี่
ครับพอละ พอ
ผมว่าต้องกดผมว่าไม่ลงพี่มันสูงกว่าแต่สูงกว่าไม่เป็นไรให้มันสูงหน่อย
ไงพอ ลง
ใช่
เดินไปนู่นเดินไปนู่น
เอาเดิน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 ล้อเดิน
เดินไปอีกเดินหน่อยไปนิดนึง
สะบัดเอวล้อหน่อย
พออ้าว
ไม่ตรงไม่ตรง
นี่ พอได้หันมา วาง จะวิ่งมาจะวิ่งมา อีก
วางก่อนเลยพี่
เอาวาง
วางแล้วดันไปจบเลย
พอดี
เป๊ะเลย
เอาดัน ดันไปด้านนู้นเนี่ยไปอีก
เราใช้เป็นปูนเป็นดินนะท่านผู้ชม
ดันไปตะวันตกดันไปนู่น เหยียดแขนออก พออีก
พอตรงกลาง ตรงกลางเลยครับ
เอาดันเลยดันกลางเลย เอาดันด้านนี้ด้านนี้
ขยับมานี่
น้อย
ด้านล่างด้านล่างพี่ด้านล่างพอ
เดี๋ยว ค่อย
พอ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 
พอพอพอโอเค
ไปนี่ไป
ออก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 
ออกตอนนี้ไป
ดันดันนี่มากเลย
ตักอันนี้ไปตักอันนี้ไปมาตักนี้
อีก หน่อย เอออีกหน่อยหน่อย หน่อยนึงหน่อยนึงอีกหน่อย พอ
พอแล้วพี่พอแล้ว
เดี๋ยวตะวันออกครับเออได้ดิค่อยค่อยเอา
ด้านล่างพี่ด้านล่างอีกรอบหนึ่งพอ
เดี๋ยวกดไปกดไปกดไปลงนี่
ด้านล่างนี้ กดไฟลง กดลงขยี้ลงเบาๆ
กดไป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  ยกยกเออยกยกยกเอากึ่งกลางกึ่งกลางเลย
โยกไป
เออเอา
พอแล้วพี่ แล้วข้างล่างพี่ข้างล่างข้างล่าง
พอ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  พอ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 
ข้างล่างพี่ข้างล่างข้างล่างอีกทีหนึ่ง ข้างล่างอีกทีหนึ่ง ข้างล่างอีกทีหนึ่ง ข้างล่างอีกทีหนึ่งพอ ปลายพี่ปลายเอาปลายเข้า
เอาดันมา
พอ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 
พอพอพอ
ฝั่งนี้
ฟังนี่ฟังนี่เอาดินเลยพี่โอ้เดี๋ยวดินนี่ลงเลยนี่ เฮ้ย ยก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 
พอพอ พอ
พอพอพอเออ ดันกลับมา พอพอดันมา
สันปกครอง
ได้ไม่ได้ไม่ได้ ดันดันเดี๋ยวไม่ได้ ไปสุด ยกยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
กระแทกกระแทกนิดหนึ่ง
มาเออเนี่ยมา มามาเออมา พอพอพอ
พอแล้วพี่ พอ
เอาพอ
โอเคอุดเลยอุด
พอพอ
มาปูนปูนปูน
พอเลย
เสร็จแล้วครับ ปูนไปปูนเร็วเสร็จแล้ว
ยกเลยไปโอ้ เดินออกนู่นเลยพี่เดินออกออกไปเลยพี่โก้ไปเลยพี่โก้ไปก่อนเลยแล้วฝนตก
พี่ปิดอันนี้ก่อนกลบอันนี้ก่อน
ฮะ โอ้ต้องปิดนี่ได้เนาะ
ใช่
โอ้ต้องปิดนี่ได้ดู
กบนี่เลยพี่กบก่อนเลยพรุ่งนี้รถวิ่งผ่านเลย
ได้
เดี๋ยวเอาก่อนเอาก่อน
เดี๋ยวมีคนกบนี่ กบเกี่ยวจะต่อนี่พ่อ
เดี๋ยว
ย้ายไปแล้วเรากบท่อนี่ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวกบท่อนี่ก่อนพี่โอ้ เดี๋ยวเราควบทางนี้ก่อนเนี่ย เดี๋ยวนี่ค่อยควบนี่ เออถมนี่เดี๋ยวคุณนี่แล้วค่อยมาถมนี่
ไอ้กบไว้หน่อยเผื่อฝนตกพี่
ไหนครับ
มันจะได้แน่นไอ้โกยโกยนี่เกลี่ยเกลี่ยนิดนึง พี่ทีบ
ครับ
โกยเกลี่ยเกลี่ยนิดนึง เนี่ยปรับนิดนึงข้างหน้าเนี่ย อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำต่อจ้ะอีกหน่อย ก็ต้องทอยดินด้วยนะ
ใช่ ใช่ผมเดี๋ยวต้องถอยเอาแค่นี้ก็ไม่เป็นไร มันก็เก็บ
ไม่เกลี่ยเกลี่ยให้ผมนิดนึง เอามอไซค์ไอ้ขวดเหล้า
เอามาเดี๋ยวใจเนี่ยไปยึดไป
ขวดเบียร์เก็บเลย ไม่ได้ให้แกทำพี่อุทำก็ได้
โอ้โอ้ โอ้
เอาเลย
ไม่ได้ทีมนะ
ไหนหมดแล้วอ่ะปูนหมดแล้วอ่ะ ไหน ปูนหมดยัง ปูนหมดแล้วจ้ะ
ไปขึ้นขึ้นขึ้น
พี่ทิพย์ ไปปิดก่อน ไปเอามอไซค์ไป ไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปนั่งนู่นไป เอาขยะขึ้นรถด้วยพี่ เนี่ยขยะ พี่เอาขยะขึ้นรถด้วย
เดี๋ยว
เดี๋ยว ใครขับ ไปพี่ไปเจอกันที่นู่น เดี๋ยวมอไซค์เดี๋ยวลูกสาวเอาไป ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเวลาเท่าไหร่แล้วลูก
1 ทุ่ม 48
เท่าไหร่นะ
1 ทุ่ม 48
1 ทุ่ม 48
ไป
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
อย่าเพิ่งรีบกลับบ้านนะครับ
ครับผม
ลุงอ้อมือเพื่อนปูนไปให้อีนะ แล้วแต่
นู่นครับ ไปที่ บ้านชินโจอยู่นู่น เกือบ2 ทุ่ม ทำกันตั้งแต่6 โมงเช้า แก้วน้ำแก้วน้ำ ฝากแก้วน้ำไปด้วยนะ อย่าเพิ่งรีบกลับบ้านนะ
รอพ่อ
รอพ่อก่อนนะโอเค โอ้ท่านผู้ชม ทดสอบเลย โอ้ทดสอบท่อเลยครับท่านผู้ชม เข้า เพื่อน เอ้าทรงวุฒิอยู่นี่นะครับทดสอบท่อเลยเหรอ แกทดสอบเลยนะ ท่านผู้ชม ผม บ้าจริงไหม ทรงวุฒิว่าผมบ้าจริงไหม6 โมงเช้ายัน2 ทุ่มนะ ตากแดดใช่ แล้วพรุ่งนี้ให้แกทอยดินเก็บเสร็จแล้ว
แล้วก็ถ่ายมาถ่ายเกียร์ไหม
ให้เกียร์ให้หน่อย ถึง2 ทุ่มเลยท่านผู้ชม ประทีปสุดยอดมาก
ล้อวิ่งได้เลย
10 ล้อวิ่งได้ครับ เขาบอก10 ล้ออะไร6 ล้ออะไรวิ่งได้หมดให้แค่หนาต้องหนากว่าพื้นท่อประมาณ20 เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับพี่วุฒิครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
พี่ทรงวุฒิ 2 ทุ่มแล้วนะ
ครับ
โอเคครับนี่ สุดยอด